วันวันนี้นะครับมีโอกาสได้มาลงพื้นที่นะครับ กับสสเขตสอง จังหวัดนครราชสีมานะครับสสปิยชาตินะครับสสสัวของชาวบ้านนะครับปรากฏว่ามีทางโรงเรียนนะครับ บ้านหนองแหนนะครับ ตอนนี้ลูก ได้ขอนะครับให้มาช่วยดูนะครับอาคารโรงเรียนเนี่ยที่มีการชำรุดนะครับเสียหายว่าทางสสนะครับจงลงมาช่วยดูแล้วก็จะทำงานยังไงที่จะปรับปรุงนะครับเพื่อให้คุณภาพชีวิตของ เด็กนักเรียนนะครับ โรงเรียนบ้านหนองแหนนะครับซึ่งมีเด็กนักเรียนอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบกว่าคนนะครับเกือบหนึ่งร้อยห้าสิบคนนะครับ รวมทั้ง ครูด้วยนะครับครูประมาณสิบหก ท่านนะครับแล้วก็ เชิญทางสสแล้วก็ทีมงานนะครับลงมาดูนะครับสถานที่ที่จะต้องปรับปรุงอย่างไรนะครับเพื่อให้เกิดคุณภาพชีวิตของ เด็กนักเรียนนะฮะที่เรียน ในโรงเรียนนี้นะครับนะครับ ท่านสสก็พบปะกับพี่น้องประชาชนนะเดินดูผมเองเดินตามไม่ทันนะแต่ก็นะครับ เรามาดูนะครับทั้งทั้งมันมีน้ำท่วมปัญหาน้ำท่วมหน่อยๆด้วยแล้วก็อาคารก็ก็เก่านะครับก็เก่าด้วยนะครับแล้วก็ ต้องรื้อนะครับต้องรื้อจะทำอย่างไรให้เด็กนักเรียน มีที่ เรียนนะครับมีที่เรียนก่อนในช่วงที่มีการรื้ออย่างเงี้ยฮะก็ได้มีการประสานมากับทางทีมงานของสสเขตสองของพรรคก้าวไกลเรานะครับที่จังหวัดนครราชสีมานะครับส่วนสสก็ ลงมาพร้อมกับคณะนะครับ มาร่วมกันตรวจดูพื้นที่นะฮะ ซึ่ง ก็ คุณครูก็ พานะครับชมทุกจุดนะครับ ที่มันมีปัญหาพร้อมทำงานร่วมกับ ผู้นำท้องถิ่นนะครับคือคณะทำงานประสานงานทั้งสบตนะฮะแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านนะครับซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่นี่ก็พา ทีมงานแล้วก็สส ปิยชาตินะครับลงมาในพื้นที่ด้วยนะครับ นี่ก็ นี่ครับก็มาตรงนี้มาดูจุดที่มีการน้ำมันท่วมนะครับว่าจะทำยังไงจะแก้ไขปัญหาอย่างไร นะครับ นะครับ ร่วม นะครับ ก็สสก็ทำงาน
แขกบอกผู้ใหญ่แขกค่ะไม่ทั่วถึงแขกทิ้งซ้ายทิ้งขวา เลย อันไหนใครงั้นงั้นอันนี้จริงๆแล้วกำแพงเนี่ย มันเคยเคยเคยพังแล้วครั้งหนึ่งค่ะ จริงๆมันต้องแก้ไขแบบที่ว่าใช่ ต่อไปมันก็พออยู่แล้ว ถ้าสมมติว่าเติมใหม่ก็ถือว่า แก้ไขยังไงไม่รู้